มาก
ตอนนี้เด็กกำลัง
ต้องฝึกฝน
ฝึกเขียนกระทู้ธรรม
ต้องฝึกฝน
กำลังคัดลอกฝึกเขียน ของโรงเรียนวัดอมรินทรารามระดับชั้น โท โดยมีนักเรียนชั้นป ห้า
พอฝึกฝนแล้วเนี่ย
เป็นส่วนมาก
ใจเราก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ
หนึ่งร้อยกว่าคน โดยเป็นนโยบายของโรงเรียน
คำที่พูด ทุกๆขณะ
ร่วมมือกับ
หรือมากมากขึ้นมากขึ้นอาจจะไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ
แม่กองธรรมสนามหลวง การฝึก
แต่มากขึ้นกว่าเดิม
นักเรียน ศึกษาธรรม
งานก็จะมีคุณภาพมาก
ธรรมศึกษา ประจำปี
ความผิดพลาดก็จะน้อย
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ฝึกไว้นะครับ ทุกๆงานเนี่ยโดยเฉพาะงานเขียนกระทู้อย่างนี้นะ
ตอนนี้มีพระอาจารย์มาเจริญชัยชยธรรมโม
หนึ่งเป็นเรื่องของการฝึกให้มีสติจดจ่ออยู่กับมือที่เราเขียนลงไปเนี่ย
กำลังอธิบายเรื่อง การฝึกเขียน
เขียนเขียนเขียนลงไป เราจดจ้องจดจ่อ
โดยระดับหนึ่งก็คือนักเรียนชั้นปห้าประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดอมรินทราราม
อย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนบางคนนี่ได้แค่ระยะสั้นๆช่วงแวบๆวินาทีสองวินาทีเอาก็มือแล้ว
ศึกษาธรรมศึกษาชั้นโท
อันนี้แบบนี้เขาเรียกว่า สั้นสมาธิสั้นอย่างนี้นะต้อง
รวมเป็นห้องเดียว ป ห้า
ใครต่อเนื่องยาวๆนานๆนี่แบบ
เป็นห้องที่เยอะที่สุด
ถือว่าสุดยอดครับสุดยอดเด็กพวกนี้
ร้อยกว่าคน แต่เราก็ฝึกวิชากระทู้ธรรมก่อน
รุ่งเรืองก้าวหน้า อย่างแน่นอน สองเป็นเรื่องของการฝึกเขียนลายมือ พัฒนาลายมือ วิชานี้ก็ให้ชั่วโมง